ดูดซับ นางมีความสามารถในการดูดซับเวทมนต์ อะไรเนี่ย ดังนั้น ความสามารถที่นางมีจะเหมือนกับข้าหรือไม่นะ ถ้าเป็นเช่นนั้นทำไมนางไม่หนีไปล่ะ ทำไมยังอยู่ที่นี่อีกล่ะ ใครเนี่ย ไม่ไม่ต้องกลัว เป็นพวกเราเองนะ ไม่ต้องเป็นห่วง นางกำนันคนนั้น นางไม่เป็นไรหรอก ข้าเพียงแค่ได้มนต์หลับไหลให้นางก็เท่านั้นเอง อืม ฉันเชื่อพวกนาย เธอบาดเจ็บหนักมากเลยนะ ถ้าหากคุณฉินเห็นคนรักของเขาถูกทำร้ายจนทำเป็นแบบนี้ จะต้องเจ็บปวดมากแค่ไหนกันนะ ทำไมล่ะ อะไรนะ เออ พระราชบิดาของเจ้า ทำไมต้องตบเสด็จแม่ของเจ้าด้วย ก็เพราะว่า ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะสิ เพียงแต่ว่าฉันเคยเห็นมันอยู่หลายครั้ง เสด็จพ่อมักจะแสดงให้เสด็จแม่เห็น ท่านอาถูกทำร้าย อะไรนะ หรือว่าลุงที่ถูกทำร้ายจะเป็นคุณฉิน โซอีป้าเทียนจะทำเกินไปแล้วนะ จากนั้นพวกเขาจะทะเลาะกันเอง เสด็จพ่อก็จะลงโทษเสด็จแม่ ขอโทษ ฉันมันไร้ประโยชน์เกินไป ฉันปกป้องเสด็จแม่ไว้ไม่ได้ ไม่ต้องร้องนะ ไม่ใช่ความผิดของนายหรอก อืม ในโลกศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ด ฉันเกิดในครอบครัวที่มีความสุขมาก คุณพ่อคุณแม่ดีกับฉันมาก แต่ต่อมาได้พบกับเสด็จพ่อ ถึงแม้ว่าเขาจะซุ่มซ่าม แต่ก็คอยปกป้องฉันอยู่เสมอ เมื่อเทียบกับเสด็จพ่อแล้ว ข้ามีความสุขมากจริงๆ ไม่ต้องร้องนะ ไม่ต้องกลัว ต่อไป แต่ต่อมาได้พบกับเสด็จพ่อ พี่เย่เฉินของเจ้าจะปกป้องเจ้าเอง เออ เออ สีหน้าพวกเจ้าสองคนนี้มันอะไรกันนะ ข้าจะบอกพวกเจ้าให้ว่าข้าเก่งมาก คือว่า งั้นต่อไปก็รบกวนด้วยนะ อืม เมื่อก่อนเจ้าปกป้องข้า ต่อไปนี้ข้าจะปกป้องเจ้าเอง ไม่ได้ เอ๊ะ ทำไมไม่ได้ล่ะ ข้าจะพาเจ้าไป เอ๊ะ อะไรของเขาเนี่ย นี่มันอะไรกัน เจ้าจะพาตัวเสด็จแม่ของข้าไปไหน อืม ทำไมล่ะ ยังต้องถามอีกไหม สรุปคือ ข้าจะไม่ยอมให้เจ้าต้องมาทนทุกข์ทรมานที่นี่อีก เขาเป็นอะไรไปนะ ทำไมจู่ๆถึงได้โกรธมากขนาดนี้ เจียงไหหลุน คนที่คุณเจียงชอบมากๆ ถูกโซอีป้าเทียนลุมทำร้ายอย่างน่าอับอายแบบนี้ หากเขายังมีชีวิตอยู่ และเห็นฉากนี้จะเจ็บปวดใจขนาดไหนกันนะ เอ๊ะ ไม่มีประโยชน์ ฉันจะพาเธอไป นี่ เดี๋ยวก่อนสิ คบชู้เหรอ กับเขา สีหน้าของนางเป็นอย่างไรบ้าง เกิดอะไรขึ้นกับลิงหลง ข้าดีเช่นนี้ผู้หญิงทั้งโลกต้องชอบข้า มันเป็นเรื่องปกติไม่ใช่เหรอ ขอโทษนะ คนคนนี้ พูดตามตรงนะ ฉันไม่ได้สนใจหรอก แม้ว่าจะไม่ได้รู้สึกอะไรกับนางแต่คำพูดของนาง ทำไมข้าถึงได้รู้สึกเจ็บปวดเช่นนี้ บ้าจริง คุกน้อยของข้าช่างน่ารักเสียขนาดนี้ เจ้ากล้ารังเกียจพวกเขางั้นเหรอ ข้าจะตีเจ้าให้ตาย ฮึ ตีก็ตี ใครกลัวกันเล่า เฮ้อ หืม เด็กสองคนนี้ ถูกเวทมนต์ที่มีพิษเล่นงานเข้าให้แล้วล่ะ ไม่นึกเลยว่าลูกชายของคนผู้นั้น ก็จะมาสอบด้วยเช่นกัน เอ๊ะ ข้าชกต่อยต่อยต่อย เจ้าก็ไม่เท่าไหร่หรอก ถึงแล้ว นี่น่าจะเป็นจุดจบของชีวิต พวกนาย มาอยู่ที่นี่ได้ยังไง เธอเองหรอกเหรอ ก่อนที่ฉันจะไปเด็กๆก็อยู่กับเธอ แสดงว่าบนตัวของพวกมัน มีเวทพิษของเจ้าเป็นคนทำล่ะ เจ้าดุจังเลยนะ ฉัน เออ พวกเราไม่ได้ทำ อย่ามารังแกนายน้อยของเรานะ นายน้อยแหละ เธอเป็นลูกของเขาจริงๆด้วย เจ้า เจ้ารู้ภูมิหลังของข้าเหรอ เด็กพูดกับผู้ใหญ่ก็ต้องใส่คำพูดที่เคารพด้วยนะ เออ อ๋อ เจ้านี่เอง รูปประวัติที่สูงสักของข้า ต้องถอนพิษของพวกมันก่อน ยังไม่รีบไปอีกนะ ค่ะ ผู้หญิงคนนี้ ช่างเถอะ พลังของเธอแข็งแกร่งเกินไป ตอนนี้ก็ยังสู้กับเธอไม่ได้ ทำได้แค่ฟังเธอเท่านั้น เจ้าก็ไม่ต้องเสแสร้ง ที่นี่ไม่มีคนนอก ฉันไม่ชินกับสภาพนี้ของเธอเลย น่าเกลียดจริงๆ อ๋อ ได้ขอรับ ถ้างั้นก็ถือว่าฉันเป็นคนนอกเธอ ว้าว แบบนี้สิถึงจะสบาย เอ๊ะ พวกเขา